ความเคารพพี่ดำก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ
เออ
อ่าคุณตุ๊กสวัสดีค่ะ เออไปก่อนรู้ดิวะ
เอาไม่รู้กูก็ไม่รู้อะ
เออเนี่ยนะคือแบบว่า
พี่ดำเปิดไฟตายก็เห็นหน้า
มันปีใหม่อะนะคะเอาเอาแบบนี้ว่าหน้าเนี่ยเนี่ยนะคือว่าตอน
เรื่องของมึง
ตอนปีใหม่อะนะคือแบบเนี่ยประทับใจว่าบ้านตุ๊กเนี่ยไอ้นั่นนะสถานที่เนี่ยบ้านตุ๊กเนี่ยมันได้มาเติมเต็มทดแทนกับการที่เพื่อนนั้นตั้งใจ
ปีไม่มึงมีได้มึงไม่ได้บอกทีอ่ะ
ปีปีใหม่อะนะตั้งใจที่ไปเชียงราย
อ่าฮะ ซึ่ง
เออซึ่ง ซึ่งไม่ได้ไป
เอาผู้ชายหยอกเลิฟ
ซึ่งไม่ได้ไป
โดน cancel อ่ะ cancel อ่ะ cancel cancel อ่ะ
เออไม่ซึ่งไม่ได้ไปเพราะว่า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 
พอพอ อย่ายับ เออ
ผู้ชาย cancel อ่ะ
ไม่ผู้ชายห่วยห่วย
cancel
เออ
อ่า จบไหมมึงจบจบ
มัน เออผู้ชายห่วยห่วยมันไม่ชอบให้กูเล่นอะไรกับพวกมึงไง
เออ อ๋อ
เออมันก็เลย
มึงเลิกคบไปเลยถ้างั้นอ่ะ
นั่นไงก็บอกแล้วว่ามีใหม่แล้วเพราะว่ากูเลือกเล่นไลน์
เออ เออ เออ
แล้วกูก็
แรงตายแต่มึงเจ็ดแม่แรงตาย
เออแล้วกูก็บอกว่า กูจะเล่นไลน์กับเพื่อนกู
เออ
อ่ามันก็เลยเลี้ยวหัวกลับ
เออ
กระเป๋ากระเป๋า
และกูก็ไม่ได้ไป
กูไม่ได้ไปเชียงรายกูไปแค่แก่งกระจาน
เออ ซึ่ง
แล้วกูก็เลี้ยวหัวกลับใช่ไหม
แล้วไป
พอเลยปีใหม่มาเนี่ยไอ้
เออ
จิตก็บอกว่า
มึงคุยดิไอ้จิ๊ดคุณจิ๊ด
ไอ้บ๊อบเออคุณจิตบอกว่า
เอ อ
สิบหกสิบเจ็ดไปเขาใหญ่
มึงก็เลยเลี้ยว
บ้านคุณตุ๊ก
ไม่ใช่สิบเจ็ดสิบแปด
มึงก็เลยเลี้ยวหัวมาใหม่
สิบเจ็ดสิบแปดไปบ้านคุณตุ๊กใช่ไหม
เออ
มันบอกว่า ไม่ไม่ไม่ไอ้คุณจิตเขาบอกว่ามึงไม่ต้องเอากระเป๋าไอ้ไอ้เสื้อผ้าในกระเป๋าออกจากกระเป๋าเลยกูก็เลยคิดว่าเออนะ มันก็เปลี่ยนแปลงชีวิตใช่ป่ะ
ไอ้ยะไอ้ยะ
ก็เลยตัดสินใจ กูเลยตัดสินใจว่ากูไม่เอาเสื้อผ้านี่ไปเชียงรายออกจากกระเป๋า
เออ
ก็เลยนั่นแหละก็เลยมาบ้านคุณตุ๊กบ้านพี่ดำซึ่งเนี่ยตรงนี้เก็บดีใจมากเลยซึ่งกูก็ถ่ายรูปเต็มหมดเลยเนี่ยกูจะส่งเป็นไลน์ไปที่กองมุ้ยนะว่าวันเนี้ยแก่งกระจานน่ะกระจอก
เออ เออ เออ
ใช่ไหม
เออโอเคไหม
ตอนนี้กูรู้แล้วผู้ชายคนนั้นอยู่สมุย
เออแล้วไงแล้วไงรู้ยังรู้ยัง
รู้แล้ว
รู้ยัง
รู้แล้วกูรู้แล้ว
ก็ไม่มีอะไรก็แค่ดีใจว่ามีเพื่อนมาเติมเต็มไงแล้วสรุปแล้วสรุปนะสรุป
เอาสรุป
สรุป
เออกูฟังอยู่
กูก็ นี่กูก็เลือกเพื่อนๆไง
มึงถามกูไหมว่ากูเลือกมึงไหม
ใช่ป่ะ เลือกตุ๊กดีกว่าไง
โอเคโอเค มึงทำถูกแล้วพันมึงทำถูกแล้ว
ไม่ไม่ไม่ ไม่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 แล้วแล้วปีใหม่นี้มันมันมันมีความสุขมันมีอะไรใหม่ ๆ เข้ามาใช่ไหมเราเป็นการตัดสินใจที่ถูกมากปีนี้ปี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 ม้าใช่ไหม
ไปชง
ปีของเรา
ไม่ใช่
มีแพ้
แพ้
ปีแพะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เรา
แพ้
ปีมาเออใช่
เราเกิดปีม้าใช่ไหมเออมันเป็น
แต่มึงเป็นม้าพับ
มันเป็นเป็น อะไร
มันจะมีม้าพับม้าตกฟากม้ากษัตริย์
เอาภาพอะไรอ่ะ เอาภาพอะไรเอาภาพอะไรมึงไม่เห็นหรอกกูกูมีไม้สองอ่ะอีบ้า
โอเค
กูมีกูมีทดแทน ไม่สรุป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 
เออสรุป
สรุปว่าแบบแบบเออปีนี้เป็นปีที่มีความสุขมากซึ่งเพื่อนกันเลยแบบว่าเออได้ได้ได้ใส่เสื้อผ้าที่ที่ว่าที่เตรียมไปเชียงรายอะนะ
เออ ชิว
อืมค่ะขอบคุณพี่ดำขอบคุณคุณตุ๊ก จบนะจบนะจบนะ
กลับมานั่งหลังห้อง
ขอบคุณจริงด้วย
โอเคมึงจบมึงกลับมานั่งหลังห้อง
เนี่ยเรื่องกูมีแค่นี้แหละ
เอาเหรอ เยอะนะ